อัลติเมทฟิล์มนำทีมผู้บริหารพนักงานพร้อมดารานักแสดงร่วมส่งมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์ณมูลนิธิรามาธิบดี ในช่วงที่เกิดวิกฤตการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ค่ะ ด่านหน้าในการรับมือกับสถานการณ์นี้ก็คือบุคลากรทางการแพทย์ทีมหมอพยาบาล ที่ต้องทำงานอย่างหนักและมีความเสี่ยงสูงค่ะ ทั้งหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนธุรกิจก็ไม่ได้นิ่งนอนใจในการให้ความช่วยเหลือด้านอุปกรณ์เครื่องป้องกันต่างๆ ล่าสุดอัลติเมทฟิล์มผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายฟิล์มเซรามิกติดรถยนต์และฟิล์มเซรามิกติดอาคาร ขอเป็นอีกหนึ่งภาคธุรกิจค่ะที่สนับสนุนการช่วยเหลือบุคลากรทางการแพทย์นำทีมผู้บริหารพนักงานร่วมส่งมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์ณมูลนิธิรามาธิบดี ไม่ว่าจะเป็นกล่องป้องกันเชื้อฟุ้งกระจายจำนวน 50 กล่อง face shield จำนวน 500 ชิ้น หน้ากากอนามัยผ้าป่านมัสลิน 1,000 ชิ้น และน้ำส้มเท็ดดี้ซีโร่จำนวน 300 ขวด นอกจากนี้ค่ะยังมีดารานักแสดงที่มาร่วมด้วยอย่างบีมศรัณยู ดีเจแมนพัฒนพล ไนกี้นิธิดล และดีเจหลุยพงษ์พันธ์ค่ะ
ครับวันนี้ก็ทางอัลติเมทฟิล์ม ผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายฟิล์มกรองแสงรถยนต์ก็ได้มีโอกาส นำของ อุปกรณ์ ป้องกัน บุคลากรทางแพทย์ มาบริจาคที่มูลนิธิรามาธิบดี เพื่อ ทางมูลนิธิจะได้ ไปกระจาย แต่ละโรงพยาบาลหรือแต่ละ จังหวัด พวกเรา ที่ยังขาดแคลนอยู่ ทางเราอัลติเมทฟิล์มก็มีความยินดี ที่นำสิ่งของมาบริจาควันนี้
ของที่มาบริจาคเนี่ยนะครับ จะช่วยทำให้ทางทีมงานแพทย์ปฏิบัติหน้าที่ได้มีความปลอดภัยมากขึ้นนะครับ กล่องที่เห็นด้านหลังเนี่ยนะครับ เป็นกล่องที่ป้องกันเชื้อฟุ้งกระจาย ระหว่างที่ทีมงานแพทย์ทำงาน สอดท่อหายใจเข้าไปในผู้ป่วยที่ติดเชื้อ อาจจะมีการสำลักหรือไอได้ทำให้โอกาสทีมงานทางบุคลากรทางการแพทย์ติดเชื้อ ตัวนี้ทำให้แพทย์ทำงานได้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ ทางเราก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่าน แล้วก็ผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับ ทางทีมขอขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
ก็จะมีไปที่มูลนิธิของ จิตอาสาครับ แล้วก็จะมีอยู่หลายๆโรงพยาบาลที่ เรากำลังคุยกันอยู่ว่าจะไปบริจาคที่ไหนบ้างครับ